คนลงเรือลำเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องทำความคิดความเห็นให้มันตรงกันความคิดความเห็นที่มันจะตรงกันได้เราก็ถือเอาธรรมวินัยเป็นหลักถ้าไม่เอาธรรมวิวนัยเป็นหลักแล้ว เรื่องความคิดความเห็นนี่จะไม่ตรงกันเลยตรงกันได้เป็นบางสิ่งบางอย่างบางอย่างก็ไม่ตรงอย่างนี้หละเมื่อเราต่างคนต่างก็โน้มรับเอาพระธรรมคำสอนของพระเจ้าในไปปฏิบัติตามโน้มรับเอาพระวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ไปปฏิบัติตามให้เต็มความสามารถของตน ผู้ใดอยู่ในเพศไหนมันก็มีวินัยข้อบังคับกายวาจาอยู่ทุกเพศทุกภูมิตลอดถึงเพศคารวะอย่างนี้นะก็มีวินัยของคารวะแต่ว่าส่วนมากมันไม่ค่อยน้อมรับเอาไปปฏิบัติตามวินัยของคารวะก็ดี ก็อะไรเล่าว,วินัยของครวัตก็สินห้าเนี่ยวินัยของผู้นุ่งขาวห่มขาวก็สินแปดเนี่ยวินัยของสามัญเนนก็สินสิบกับเสกียวัตอีกเจ็ดสิบห้าข้อวินัยของพระภิกษุสงฆ์ก็พระปาสิโมกหรือว่า สิกขาบท227ข้อกับเบตเตเลตอีกอซึ่งเกี่ยวกับอาบัตทุกกฎบั่งทุกภาสิทธบัางไม่ได้นำมาสวดทุกกึึงเดือนอันหมนี้มีอยูอ่เราต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจวินัยเหล่านี้แล้วก็พยายามปฏิบัติตาม โดยความเต็มใจจริงๆนั่นเน่ยเพราะว่าการที่บุคคลเราจะไม่ถึงซึ่งความสุขความเจริญใดๆในโลกนี้ก็ดีโลกหน้าก็ดีก็เพราะเหตุว่าไม่ได้สำรวมในวินัยไม่ได้ประพฤติตนให้เป็นธรรมนี้แหละ มันเป็นเหตุนะเมื่อไม่เคารพต่อวินัยแล้วมันก็ไปทําบาปกว่านีนนเน้เพราะถ้าหาว่าทํานอกวินัยออกไปแล้วเป็นบาปนั่นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นถ้าประพฤติกายวาจายอยู่ในกรอบแห่งวินัยนี่ของตนของตนแล้วเนี่ยผู้นั้นไม่ได้ทําบาป เมื่อไม,ไม่เมื่อไม่มีบาปติดตัวไปแล้วถ้ายังเกิดอีกอยู่มันก็เกิดดีนี่นะมีอายุวันนะสุขภรปฏิพานธนสารสมบัติอะไรเพี่พร้อมไปหมดอันนี้สงแห่งความดีที่ตนกระทำบาปกรรมไม่ได้ไม่ได้สร้างมันก็ไม่ได้ไปทำลายความสุขของคููนั้น พราะูนนั้นทำแต่ความดี <c oughs> นั่นแหละความเห็นเหล่านี้นะต้องให้มันตรงกันสำหรับชาวพุทธทั้งหลายนะต้องพยายามทำความคิดความเห็นนี้ให้ตรงกันก็จึงจะชื่อว่าเป็นพุทธบริษัทเดียวกันคำว่าบริษัทสี่นี่ ก็หมายเอาภิกษุสามนเณรทายกทาย,ยิกานี่รวมเข้าก็เป็นสี่เราสี่เรานี่แหละต้องลงเรือรำเดียวกันคือหมายความว่าเราเพียรพยายามสั่งสมบุญกุศลอย่างเดียวกันเพียรพยายามละบาปอย่างเดียวกัน ไม่ใช่แตกต่างกันแต่ว่ามันก็แตกต่างอยู่ว่างแหละอันบาปของพระภิกษุมันก็มีอ,อส่วนหนึ่งบาปของสามเณรก็มีอยู่ส่วนหนึ่งบาปของอ,อทายกทายิกามันก็มีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าบาปที่เป็นหลักแท้ๆหลักใหญ่แท้ๆก็มีอยู่ห้าประการได้แก่ ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก,ากา่ามุสาวาตดื่มสุราเมรยัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนบุนยยีอันนี้เป็นหลักของบาปหลักไงแท้ๆอันนี้นะดังน,นันน้นทุกเพศทุกคนทุกชั้นทุกภูมิต้องเป็นผู้เว้นจากบาปเหล่านี้ให้ได้เมือมมม่อเว้นจากบาป เหล่านี้ได้แล้วก็เว้นจากบาปส่วนอื่นๆซึ่งเป็นข้อบัญญัติประกอบประกอบกับบาปห้าอย่างนี่แหละมันมีอยู่นี่ข้อบัญญัติที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ <c oughs> เช่นบัญญัติประกอบเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์หมูนี้นะฆ่าสัตว์นี่ ก็เช่นฆ่าสัตว์มนุษย์ถ้าแกล้งฆ่าสัตว์มนุษย์ให้ตายอย่างก็เป็นโทษหนักขาดจากคอมมิพิกซุอย่างนี้หละถ้าฆ่าสัตว์อมนุษย์เช่นพวกหน้าพวกครุฑพวกสุรกายอะไรพวกนี้เป็นนาบัตทุนใจอยถ้าฆ่าสัตว์ดิรัฉานธรรมดานี่เป็นนาบัตปาจิตตี เลือกฆ่าสัตว์ตึงก็มีโทษตัดสันกันลงมาอย่างนี้แหละทีนนี้ถ้าว่าไม่ได้เจตนาไม่เห็นมันแล้วไปเหยียบมันตายบอ่อะไรอย่างนี้นะเรียกว่าทำทำอะไรลงไปแล้วสัตว์นั้นตายโดยไม่ได้เจตนาไม่ไม่เห็นไม่รู้อย่างนี้มันก็ไม่เป็นบาปเป็นโทษไม่ว่าใครใครไม่ว่าเพศไหนเหมือนกันหมด สิ่ข้อนี้นะเปอย่างนั้นเช่นพุทธ,ธบัญญัติถ้าไม่ขอสิ่งของจากญาติโย,ยมชาวบ้านที่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องกันไม่เขาไม่ได้ปภาวรณาไว้หมู่นี้นะก็เป็นบัญญัติอนุโลมเข้ากับอภินนาทานนั่นแหละเนปอย่างนั้นต้องให้เข้าใจเพรา่ฉะนั้นถึงว่าบาปใหญ่แท้ๆหลัก หลักของบาปใหญ่แท้ๆมันมีอยู่ห้าประการนั่นเองพุทธรัญญาติทั้งหลายก็ออกมาจากหลักห้าประการนั้นดังนั้นผู้ที่เป็นชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นเครื่องหัดก็ตามก็ต้องยินดีน้อมรับเอาศินอันนี้เอาวินัยนี้ไปปฏิบัติตามไม่ล่วงเกินทางกายทางวาจาเลย ถวายชีวิตบูชาพระวินยัยพุทธบัญญัติต่างๆเหล่านี้ด้วยความเต็มใจจริงๆเราถวายชีวิตบูชาคือปฏิบัติตามนี่นะแล้วกม็มันดีกว่าที่เราจะปล่อยให้มันแก่เฉ็บตายไปเปล่าๆดีกว่าที่ปล่อยให้กายวาจาประพฤติเหลวไหลไปทำบาป ทำเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรติดตัวไปเอจะได้เสวยทุกข์ทนทรมานไปในการข้างหน้านี่ผู้ที่ทําบาปก็ตายเหมือนกันผู้ไม่ทําบาปก็ตายเหมือนกันแล้วจะเอาทางไหน <c oughs> <c oughs> นั่นแหละผู้มีปัญญามันก็บอกว่าไม่ทําบาปนั่นแหละดี เพราะว่าตายแล้วมันจะไม่ได้ไปสู่ทุกข์มันจะไม่ได้สวยทุกข์เป็นผลบุคคลทำบาปก็แก่เจ็บตายเหมือนกันแต่ว่าผลที่จะได้รับต่อไปเบื้องหน้าก็คือความทุกข์เพราะบาปมันจะติดตามสนองอำนวยความทุกข์ให้ต่อไปนี่มันเป็นอย่างนี้อันชีวิตของมนุษย์เรานี่นะไม่ใช่มันเกิดมาลอยๆ มันมีเหตุมีปัจจัยนำมาเกิดขึ้นแต่คนธรรมดาสามัญนี่ไม่สามารถที่จะรู้เหตุปัจจัยแห่งชีวิตนี้ได้มีแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพมุทธเจ้าพราะองค์เดียวเท่านั้นแหละพระองค์ทรงรู้เหตุปัจจัยแห่งชีวิตนี้ได้ตามความเป็นจริงและจึงได้น,นำมา,าแสดงแนะน,นำสั่งสอนให้ พุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังได้เข้าใจสำหรับผู้มีปัญญาผู้มีบุญวาสนาได้ฟังแล้วก็เข้าใจได้ทันทีว่าบาปเป็นอย่างไรบุญเป็นอย่างไรเนี่ยเข้าใจได้ชัดเลยเมื่อเข้าใจได้อย่างนั้นแล้วเพื่อนก็ไม่ทําบาปแล้ววันนี้เพื่อนก็ทําแต่บุญน่ะคนมีปัญญาคนฉลาดมันเป็นอย่างนัไน คนไม่ฉลาดแล้วคนบุญน้อยน่ะคิเลนหนาเนี่ยท่านแสดงธรรมให้ฟังนี่ไม่รู้ไม่ชี้เลยไม่สนใจที่จะคิดจะพิจารณาตามเลยเพราะว่าคิเลสมันหนามันปิดบังปัญญาไว้หมดคิดอ่านอะไรก็ไม่ออก <c oughs> เพื่อนแสดงเหตุผลอะไรให้ฟังก็ไม่เข้าใจเป็นอย่างนี้คนบุญน้อยคนปัญญาน้อย คนกิเลสมากเหตุแค่นั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงเปรียบคนในโลกนี้ไว้เหมือนกับดอกบัวสี่เหล่านั่นเองเนะผู้ที่ไม่รู้แจ้งในบาปบุญคุณโทษได้นี่พระองค์เจ้าเปรียบไว้เหมือนกับหน่อบัวที่มันที่มันงอกออกมาจากเง้าของมันไม่ๆนั่นแหละ มันมีเปลือกตมหุ้มห่ออยู่อคอยแต่จะเป็นอาหารของเต่าของปลาออยู่อย่างนั้นไม่แน่นอนนี่พวกจำพวกที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนี่ก็หมายความว่าพวกที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษนี่มันก็มีแต่จะนำตัวเองไปทำความชั่ว ให้มากขึ้นโดยลำดับนั่นเองอันซึ่งมันจะมีปัญญาทำความดีให้เกิดมีแก่ตนนั้นวะได้น้อยเต็มทีเป็นอย่างนั้นพวกนี้ท่านเรียกว่าอาภัพภะบุคคลแปลว่าบุคคลพุกไม่มีวาสนาที่จะได้มักรด้ผลที่จะได้ไปสวรรค์นิพพาน กับเพื่อนผู้มีบุญญาบารมีแก่กล้านั่นได้นน่ีนว่าเป็นคนเป็นคนอาภัพก็ว่าได้มัน,นเป็นอย่างนั้นจะพวกที่สองเปรียบเหมือนดังนอบัวที่มันโผล่ขึ้นจากเปือกสมมาแลว้วแต่มันยังจมอยู่ในน้ำนั่นอันนี้ <c oughs> แต่ก็หลายวันกว่ามันจะโผล่ขึ้นมาค้นจากน้ำได้นั่นนะอันนี้ก็เทียบได้ครับบุคคลยำพวกมีบุญวัาสนาบรารมีพอสมควรแต่เมื่อมาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนี่ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคธรรมวิเศษได้ในขณะที่ฟังธรรมก็รู้ตัวได้ว่าตนนั้นมีบุญยังน้อยอยู่ จำเป็นตนจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้จเจริญมากๆขึ้นไปโดยลำดับนี่คนจะพวกนี้เนะี่ยเมื่อได้ฟังทําแล้วต่อจากนั้นก็ได้ขคมคักขม้นทํากุศลคุณงามความดีพยายามเว้นจากกรรมอันชั่วต่างๆนี่เทียบได้กับบุคคลผูท้ที่มาได้ฟังทําคำสอนของอุทธเจ้าแล้วอย่างสมัยทุกวันนี้ก็ดีแหละ ได้ศรัทธาเลื่อมใสรู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็พากันลงมือปฏิบัติกันไปเรื่อยๆปฏิบัติอย่างไรมันก็ยังไม่ได้มักได้ผลอะไรเลยนี่จำพวกนี้นะเป็นอย่างนั้น <c oughs> จำพวกที่สามอันนี้เปรียบเหมือนอย่างกอบัวที่มันงอกงามเจริญขึ้น มันใกล้จะได้ใกล้จะพ้นจากน้ำแล้วนี่ท่านเปรียบไว้เหมือนกับบุคคลบางจำพวกที่มีบุญวัดสนามบาร,รมีแก่กล้ามากพอสมควรทีเดียว <c oughs> คนเหล่านี้นั้นพอได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระอ,องค์ทรงรแสดงที่แจงเหตุผลต่างๆให้ฟังแล้วอย่างนี้จบทรงนี่ก็สามารถได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้จำพวกที่สามนะน,นี่นะนนเหมือนเปียบเหมือนอย่างดอกบัวที่มันใกล้จะพ้นน้ำอยู่แล้วทีประเภทที่สีเปียบอุปมาเหมือนอย่างดอกบัวที่พ้นจากน้ำแล้ว พอแต่จะรับแสงพระอาทิตย์ท่นั้นพอได้รับแสงพระอาทิตย์ก็บานทันทีเลยฮะคนจะพวกนี้เรียกว่าเป็นคนมีบุญวัฒนาบาร,รมีแก่กล้ามมากทีเดียวแล้วก็เป็นคนมีชาวนาจิตไว้ที่สุดถ้าว่าเปรียบกับนักเรียนนักศึกษาอย่างนี้นะ ก็เรียกว่าเป็นนักศึกษาที่เด่นกว่าเพื่อนทั้งหมดสอบได้เปอร์เซ็นต์สูงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นู่นแหละหรือบางอย่างก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นแหละเป็นงนั้นเพราะว่าจำพวกที่สี่นี่เมื่อพระศาสดาทรงสแสดงธรรมบาทพระคาถาพระคาถาเดียวเท่าน,นั้นนจบลงท่าได้บรรลุมรรค รมวิเศษเลยเรียกว่าบรรลุอรหัตตผลเลยทีเดียวเนี่ยจำพวกนี้แต่ว่าลำดับนี้ก็ไม่ถูกหรอกต้องลำดับแต่จำพวกนี้ไปเป็นลำดับจำพวกที่หนึ่งไปจนถึงจำพวกที่สี่น้นแต่ว่าก็คงไม่เป็นไรหรอกมีคนเราเนี่ยมันมีนิสัยวาสนบา,นาบรามีมาก น้อยกลัวกันเป็นลำดับไปอย่างนี้แหละฉะนั้นทุกคนในพึ่งพาพิพาพจารณาดูตนของตนว่าตนนั้นน่ะมีวิสัยวาสนาบาร,รมีมากน้อยเพียงใดนี่อันเรื่องอย่างนี้นี่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องพิจารณาตัวเองมันก็รู้ได้ตอนภาวนาแหละ พันภาวนานั่นทำอย่างไรอย่างไ้จิตก็ไม่ลองอย่างนี้มันคอยจะจัดเฉไปทางอื่นอยู่ภาวนายากแสนยากเพราะว่าจิตจะรวมลงไปข้างหนึ่งได้นี่ก็ะแทบแยก <c oughs> อันนี้เรียกว่ามันก็เปรียบกับบุคคลประเภทที่ประเภทที่สามนั่นแหละประเภทที่หนึ่งนั้นท่านีอกอุคติตันโยผู้ที่ต,ตัดสรูเร็วประเภทที่สองวิปปิตตันโยนี่แปลว่าพวกที่ตัดสรู ถ้าลงไปกว่าพวกแรกนั้นหน่อยหนึ่งพวกที่สามเนยยบุคคลประเภทที่สามนี่แปลว่าพวกนี้จะต้องได้ปฏิบัติฝึกตนทรมานตนต้องฟังต้องสนใจในการฟังการเรียนการจำการประพฤติปฏิบัติทรมานตนไปให้เต็มที่ อินทรีย์จึงจะแก่กล้าขึ้นไปได้แต่ว่าประเภทที่สามนี่ผลสุดท้ายก็ได้บรรลุมรขผนแต่ส่วนมากก็มัเกจ่บรรลุมรขผนขั้นต้นนั่นแหละขั้นที่สองนี่แหละนี่ให้พากันเข้าใจอันนี้ท่านเรียกว่าเนยยะอันที่ว่าพวกที่สี่นั่นปาระพระมะพวกที่นั่น ปฏิบัติอย่างไรอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ในชาตินี้แต่จะเป็นอุปนิสัยปัจจัยติดต,ตามไปในชาติต่อไปเป็นอย่างนั้นจำพวกที่สี่นี่ยมันไม่แน่นอนเลยชีวิตบางทีก็อาจจะไปสู่อบายภูมิทั้งสี่เมื่อละโลกนี้ไปแล้ว บางทีก็ได้ไปเกิดสวรรค์หรือว่าได้เป็นมนุษย์อีกชีวิตไม่แน่นอนจริงๆคนจำพวกที่สี่เนี่ยเหมือนอย่างไอหน่นอบัวอย่างที่ว่ามานั่นแหละมันมีเปลือกตมหุ้มอยู่บางทีก็พวกเต่าพวกปลาไปกัดไปกินเสียก็เลยงอกขึ้นไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันแล้วคนประเภทที่สี่นี่บางทีก็ไปทำบาปท,ทำกรรมใส่ตัวเอง แล้วตายแล้วก็เลยไปตกนรกหมกไห่อยู่ในอาบายภูมมเลยไม่มีโอกาสที่จะได้สั่งสมบุญกุศลความดีอะไรในการต่อไปได้นี่แหละเมื่อพ้นจากบาปจากกรรมนั้นมาแล้วเลยมาพบนักปราดบัณฑิตเข้าท่านแนะนำชักจูงให้ทำความดีไปก็ได้ตั้งต้นทำความดีไป ก็จึงเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีสืบต่อไปนี่ประเภทที่สี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันกรวดสำรวจกลววกาดูเราจิตใจของตอนทุกคนทุกคนเมื่อรู้ว่าตนยังมีปีบรารมียังอ่อนอยู่เนี่ยก็พยายามเข้าขมักฝเมนเข้าสำรวมตนเข้าไปให้ดี ก็ไม่ควรที่จะไปหวงร่างกายสังขารน,นี่ไว้เปล่าๆกลัวแต่เจ็บปวดกลัวตั้งแต่เมื่อยละกลัวแต่ทุกขเวทนาแล้วก็ไม่อยากทำความเพียรใอ้อย่างนี้นี่ได้ชื่อว่าเป็นคนไม่มีปัญญาแบบนั้นนะอืถ้าคนมีปัญญามันก็จะต้องคิดแหละ ว่าไอ้ตนอยู่ปเปเ่านั่นนะ่ะมันไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายหรือคนที่อยู่ปเปเ่าไม่ต้องทําอะไรนั่นไม่ตายอย่างนั้นเหรอตายนี่นั่นแหละอยู่ปเปเ่านั่นแหละยิ่งจะตายไวปร่างกายอันนี้มันก็เหมือนกับเครื่องยนต์คนไข้เครื่องยนต์ต่งางๆนี้ถ้าหากว่าไม่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องไม่ได้ใช้งานไปบ้างอย่างนี้มันเกิดสนิมแล้ว เราทานไม่ติดเลยใช้ไม่ได้เลยอันนี้เหมือนกันเนี่ยร่างกายของคนเรานี่ถ้าไม่ทํางานอะไรเลยอย่างเนี้ยเดี๋ยวก็อ่อนเพียบและเหีียใจลงไปก็ตายไปๆนั่นเลยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะอย่าไปกลัวแต่เจ็บกลัวแต่ตายกลัวแต่เป็นอย่างโน้นอ,อย่างนี้อแล้วไม่ทําความเพียรไม่ประโยคพยายามให้ ทำใจให้สงบระงับไม่พยายามอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นอย่างนี้นับว่าเป็นความประมาทเป็นความประมาทโดยแท้จริงผู้ไม่ประมาทนี่ก็อย่างว่าเนะี่ยเอามันเจ็บอย่างนี้ก็เอาทุกนั่นแหละมาเป็นอารมณ์นี่แหละทุกในขันห้าเห็นไหมเมื่อไรเราถึงจะเบื่อนาย ยังจะมาพอใจอยู่กับขันห่านี่หรือมันเจ็บอยู่อย่างนี้แหละมันเป็นทุกข์มันร้อนมันหนาวมันเป็นอะไรแปรผันวันไหวอยู่อย่างนี้ยแล้วยังจะมายินดีพอใจกับมันอยู่เหรอนี่ก็เอาทุกข์นั่นเป็นอารมณ์แล้วก็สอนใจตัวเองเข้าไปใจนี่เมื่อปัญญาสอนเข้าไปแล้วมันก็เห็นชอบสี่มันก็เห็นแจ้งเมื่อเห็นแจ้งก็เบื่อหน่ายในทุกข์แะไววบนี้นะอื เมื่อมันเห็นว่ามันเป็นทุกข์ามายึดบั่นอยู่ในขันห้านี่แหละเช่นนี้มันก็หัดตรงวางขันห้านี้ลงไปเลื่อยไปอย่างนั้นเนี่ยภาวนาทีไรก็นึกรงขันห้านี่แหละอย่าไปนึกอย่างอื่นสอนใจตัวเองให้ปล่อยให้วางขันห่านี้แล้วให้ใจสงบนิ่งพร้อมด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงอยู่ นี่ภาวนาทีไรก็ให้กำหนดลงไปอย่างนี้เพราะว่าจิตใจมันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ในขันหานี่โดยที่ตนไม่รู้เลยนะไม่รู้ว่าจิตใจนี่มันยึดมั่นออาั้เผื่อว่ามันรู้แจ้งว่าใจนี่มันยึดมั่นถือมั่นในขันห้าอยู่มันถึงเป็นทุกข์่างนี้มันพ้นแล้วมันพ้นจากความยึดถือแล้วถ้ามันยังยึดถืออยู่นี่มันไม่ค่อยรู้แจ้งเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเราก็เดาเอาและเดาว่าจิตนี่มันยังยึดถืออยู่เพราะว่ามันวันไหวอยู่นี้เนี่ยเรารู้เอาตรงนี้รู้ว่ารู้ได้ว่าจิตวันไหวอยู่นี่ถ้าจิตวันไหวอยู่นี่ก็แสดงว่าจิตยังยึดมั่นอยู่ในขันห้านี้อยู่ถ้าเห็นแจ้งชัดว่าจิตไม่วันไหวต่อทุกต่อสุขต่อความแปรปรวนของขันห้านี้แล้วอย่างนี้ มันก็รู้แจ้งได้เลยว่าจิตที่หลุดพ้นจากขันห้านี้แล้วด้วยอำนาจแห่งปัญญาดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุดติลงเพียงเท่านี้